สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ยศินทินีเอมหยวกนะคะ จากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ มาจากช่อง ABT Area Based Research Together Innovation เพื่อนกันนวัตกรรมชุมชน หรือว่า ABT วันนี้จะมาดำเนินโครงการพัฒนาทักษะคุณภาพชีวิต โดยเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มนะคะ เพื่อธุรกิจฐานราก ในพื้นที่ตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โครงการของเรานะคะมีการดำเนินการเริ่มตั้งแต่การจัดการขยะค่ะ เราเริ่มดำเนินการโดยการแยกขยะนะคะ โดยแยกขยะออกเป็น 4 ประเภทด้วยกัน มีทั้งขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็ขยะอันตรายนะคะ ในส่วนขยะที่เป็นขยะรีไซเคิลได้และขยะทั่วไปค่ะ เราสามารถนำมาต่อยอด แล้วก็ทำให้เพิ่มมูลค่าของมันได้ โดยที่นำองค์ความรู้เพิ่มเติมนะคะ มาช่วยในการจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มมูลค่าได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การจัดการขยะรีไซเคิลนะคะ นอกจากจะแยกขยะเป็นประเภทพลาสติก หรือว่าโลหะต่างๆแล้ว เรายังเพิ่มมูลค่าได้ด้วยการแยกขวดพลาสติกออกจากฝา เราก็จะสามารถส่งขายได้ราคาที่มันเพิ่มขึ้น หรือการจัดการขยะที่แยกเป็นขยะสีหรือว่าขาวดำ นอกจากนั้นขยะทั่วไปนะคะ เราสามารถที่จะนำมาเป็นเชื้อเพลิงทดแทนได้ ในกรณีที่ต้องการใช้ความร้อนจากเชื้อเพลิงขยะทั่วไปนะคะ โดยที่เราก็ได้นำองค์ความรู้ในการจัดการ เช่น เตาเผาขยะที่สามารถนำความร้อนเหลือทิ้งกลับมาใช้ได้ในพื้นที่ค่ะ ต่อจากนี้ก็รับชมนะคะ ภาพการดำเนินการที่เรามาถ่ายทอดแล้วก็ดำเนินการร่วมกับชุมชนในพื้นที่กันค่ะ
อย่างเมื่อกี้มันเป็นแบบบาง มันจะกลายเป็นขยะทั่วเป๋าพี่สามารถเอา ความร้อนมาใช้ในรีไซเคิลค่ะ เพราะว่าพลาสติกมันค่อนข้างอ่อนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทราบว่าเราใส่อะไร อันนี้อะไร รอ ยาแดงขวดพลาสติกหรือว่า ไม่ใช่แล้ว มันคือขวดอะไรคะมันคือขวดอะไรคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะภาพจากการทำกิจกรรมร่วมกันกับชุมชนนะคะและนี่ก็คือโครงการที่เราสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็ให้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะนำเทคโนโลยีเหล่านี้เอาไปปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันแล้วก็ทำให้เป็นการเพิ่มมูลค่าของขยะที่เหลือจากการใช้งานนะคะนอกจากเราจะทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์เราก็สามารถที่จะนำมาทำให้เกิดพลังงานหมุนเวียนหรือว่าทำให้เกิดมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมาได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ขอให้ฝากติดตามช่องทาง ABT ของเรานะคะแล้วก็การดำเนินการของโครงการต่างๆของพวกเรานะคะแล้ววันนี้ก็ขอจบการนำเสนอโครงการที่นำมาช่วยในการพัฒนาพื้นที่ในวันนี้นะคะฝากติดตามช่อง ABT ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ